เออ
นี่นะประมาณนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
จอดขวาจอด
ชิดขวาชิดขวา
ตรงนี้เหรอ
เข้าป่าเข้าป่าเข้าป่า
จอดนี่เลยจอดนี่เลยจอดก่อนจอดก่อนโอเคลงลงลงเหลือคนขับคนเดียวแล้วก็วางแรลลี่
จับเครื่องเผื่อไว้ก่อนเลย
สักครู่สักครู่ มาใกล้ผมคนนึง
ก็วางวิทยุตรงนี้แหละวางวิทยุแม่งแถวนี้เลย
ไม่ได้
วางเลยนะ เดี๋ยว
ได้
วางวิทยุแถวนี้เลย
ไม่ได้ไม่ได้เล่นใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไป
ไป
เอาไม่เอาโถ่แม่งสร้างแล้วไอ้เวนงั้นไปต่อไปไปอีกนิดนึง
ผมวิ่งนะผมวิ่งมาไปให้
หมู่บ้านเคลียร์อยู่
ไปแถวมุมมาร์คชาลี
รถค่อยๆขับตามมาเลย
เออตามไปอยู่
ทำไมมีควันอ๋อควัน
เคลียร์ฟันจากฟันจาก
วางทางไหนวะ
หาพงอ่ะพงหญ้ารกๆอ่ะตรงนี้ก็ได้
แต่ผมวางตรงนี้แหละ หาจุดสร้างแฮปไม่ได้วะ
น่าจะอยู่ในหมู่บ้านตรงแม่น้ำอ่ะ
ก็วางไปเลยวางตรงไหนก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก
ตรงนี้มันเลยเขตชิปเป่งเลย
ขยับเข้ามาอีกหน่อยดีกว่าวะ
ยังไงหลังบ้านสีขาวอ่ะ
แล้วก็เจอ
นี่จะ
ฮอมาฮอมาฮอมา
เนี่ยนะ ตรงนี้เหรอ
spot ได้ไหม spot ได้ไหม
หรือวะ
ไหนเจฮุกฮอเราอุ้ยอุ้ยบนเขาบนเขาคนเล่น
ว่าแล้วบน
บนเสาเสาเสาโอ้โหตายคู่เลย
MP มาแล้วพี่
ไม่ทำไมผมไม่เห็นอะไรเลยจริงๆ
ลืมขุดกล่องสุนนะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มาแล้ว
โอ้มาแล้ว
มาแล้วล่วงหนึ่ง
ไหนก็สุด
เข้าต่อบาโบไปมีตัวหนึ่ง
โอ้ทำไมมาสร้างตรงนี้
mark บ้านหน่อยผมจะเอา RPG ยัด
หลอกล่างนั้นอ่ะคุณหลอกก็ได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปลือง
แล้วก็จับขึ้นมาข้างหลังมาสร้าง MG ตรงนี้จะบอก
โอเคจัดให้
ตรงแท้งน้ำอ่ะวิ่งเข้าไปใหญ่ตัวมากเลย
ได้เปรียบบอกเลย
อ๋อตรงนั้นใช่ไหมข้างบนหรือข้างล่าง
อยู่เนี่ยวิ่งเข้าไปตรงมาคารีเนี่ยมาตั้ง MG ตรงผมเนี่ย
MG หรือโท
MG
ยังไม่เห็น movement นะยังไม่อยากยิง
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านรอได้อยู่
ผมจะเอาลูกเก้ายิง
ตรงแท้งน้ำวิ่ง
มุมนี้เลยนะมุมที่คุณทีดีอยู่เลยนะ
ใช่ที่ผมหันหน้าไปเนี่ยเออ
นี่นะประมาณนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ดาวสอง คูณฮิตเลย
มี medic อะลากคนเข้าไปตรง มาบาโบ
ทีดีอยู่ไหนวะคุณทีดีอยู่ไหนวะ
ผมอยู่ข้างหลัง
คุณทีดีดังคุณทีดีหลังกระสุนนะ
ให้ผมสร้างไปบังเกอร์เลยไหม
สร้างบังเกอร์เป็นบังเกอร์เป็นบังเกอร์
อย่าอยู่หลังผมนะอย่าอยู่หลังผมนะ
บังเกอร์ติดปืนเนี่ยบังเกอร์ติดปืนเอาขุด
แบ็คบาร์แบ็คบาร์
แบบบัตเคลียร์เดี๋ยวเพิ่งนึง
ขุด
เอาไปบัตเคลียร์เอาเลย
ฮิตเลย
สวยสวยกูฮิตกูฮิต ฝั่งซ้ายคุณทีดีมันไปชุบคนอยู่ข้างใน
อ๋อใช่ผมไม่มีมุมว่ะมุมอับมากเลย
อุ้ยโทรใคร
โทรเราเฮ้ยไม่ใช่โทรเราไม่ใช่โทรเรานี่
เฮ้ยแต่มันยิงไปฝั่งอีสนะ
ใช่มันยิงจากทางขวา
ชิบะขึ้นไปดูดิชิบะขึ้นไปเช็คหน่อย
เดี๋ยว
หาอยู่
เดี๋ยวผมหามุมมัน
ไปแค่ผมสร้างใกล้ๆนี่ไปว่ะคนขึ้นสร้างมัน
เดี๋ยวเก็บให้
เจอแล้วโอ้โห
เฮ้ยเพื่อนเราชิดอ่ะ
ป้อมเลยบาโวป้อมเลย
ไหนวะ
เอาเลยขึ้นไป reload เลย
เหมือนมี squad ไปชิดแล้วนะผมไม่กล้ายิงว่ะเดี๋ยวโดนเพื่อน
มันตั้ง fire base ตรงบาโว
โอเคเดี๋ยวผมไปทางบาโว
ไฟ ใช่ปะ
ใช่ใช่ มีป้อม MG ป้อมหนึ่งแล้วก็มีโท
มันมี fire base ใช่ไหมเราเห็น
ใช่ใช่ใช่ เห็นโทเลยเห็นโทเลย
มาตั้งปืนกลอีกอันหนึ่ง
ตอนไหนก็เล่น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหาก่อน
อ๋อยังอยู่นะ143
โอเคผม
เห็นแล้ว
ระยะกี่เมตร
ยิงประหยัดนะกระสุนมีน้อยนะ
คุณชิบะลองกะหน่อยว่าระยะกี่เมตรผมจะได้เอาอันนี้ยิง RPG7
มาร์คบาโว
โอ้ยมีป้อมปืนกลด้วยว่ะ
มี
ประมาณ200
200เนาะ เลยแล้วมันสปอตเลย
โอ้คุณเล่นจุดนั้นศูนย์ยิงมั้ย
จุดนั้นศูนย์ยิงมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมีโอ้
ตามมา
ใกล้
มี
เอ้ยมันมองไม่เห็นมันวะ
Rifleman อยู่ไหมมาเอากระสุนมาให้ AT หน่อย
เดี๋ยวคุณทีดีอยู่ไหนวะเดี๋ยว
ผมอยู่กับชิบะ
ไปไหนวะเนี่ย
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว เรายิงอะไรของเราไม่รู้ว่ายิงแตกไปหมดแล้ว
อ้าวหายไปแล้ว
อะไรวะ BDR ยิงเหรอ
น่าจะ BTMP น่าจะ BMP
ควันขึ้นนะ
อะไรวะ
เสียง GL
ลอง GL
เพื่อนเปล่าวะ
เจียวเพื่อนหรือเปล่าเพื่อน
เพื่อนชิดเมืองแล้ว
จะดันไฟเบสไหม
หมอช่วยด้วยหมออยู่ไหน
นี่เลยมาตั้งนี่เลยยิงสู้แม่งเฮ้ยมันขุดไปแล้วเหรอ
มันบึ้มไปแล้วโดนยิง
มันบึ้มไปแล้วบึ้มแบบบึ้มไปเลย
ตีไหมเคลื่อนที่เข้าตีไหม
ตีได้นะตีได้นะเอามา
ต้องการหมอ
งั้นป้อมปืนกลไว้ก่อนก็ได้
ตรงไหนก็เล่น
โอเคผมเก็บละ
แต่เดี๋ยวมุมสวยอยู่
10แล้วอ่ะไม่พอแล้วต้องรอรอบหน้า
รถมันป่ะ
เห็นคน190 190
ใกล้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 
ใกล้เลยเหรอ
ใกล้ใกล้ใกล้
คุณทีดีโรจี้219
อะไรนะ
ลงไปแล้วลงเขาไปแล้วโรจี้
แป๊บนึงมีศัตรูชิดเรา
โอเค
เมื่อกี้ใครบอก190นะครับเมื่อกี้ผมได้ยินแบบ
ตายแล้วตายแล้ว
โอเค
สองตัวผมยิงตายไปสอง
219ป่ะ
หายไปแล้วหายไปแล้วมัน reverse ลงเขาไปแล้ว
หัว marksman จัดเลยโผล่หัว
น่าจะไปเจอเอกกับไอ้รถ Squad 2
ถ้าเราคุมแนวเขาทางขวาเราได้เนี่ยสบายแล้วตีเราไม่ได้แล้ว
ตั้งป้อมเลยผมว่านะคุ้มละ
เดี๋ยวผมเอาไปให้จัดการเลย
เอาตรงไหนอะ
เวอร์อยู่
ตอนที่คุณทีดีอยู่ก็ได้นะมุมสวยดิ
เนี่ยผม
ตั้งบนนั้นได้
คุณทีดี MG ป่ะ
สวัสดีครับ แป๊บนึงนะผมเจอสองนักท่องเที่ยวกำลังส่องนกชมไม้อยู่
มีเพื่อนเราอยู่บนป่านะระวัง
มีคนดาวมีคนดาว
ตรงไหน
นี่แน่
ข้างหลังเอาไปเกิดแล้วครับ
มี
ข้างหน้ามีตัวข้างหน้าน่าจะไม่มีแล้วล่ะผมยิงไปตายไปตัว
เดี๋ยวได้ป้อมปืนกับป้อมเถอะเฮ้ยเสียงข้างหลังเสียงข้างหลัง
ใช่
ที่บาทยิงปะ
หาที่วางเราเลย
ผมกำลังหาอยู่มุมสวย
หลายตัวเหรอโอเค
คอสลีดหนึ่งแล้วก็อะไรสักอย่างไม่รู้อีกหนึ่งตัว
โอเคเหมือนจะโดนแฟรงค์วิ่งไม่ได้วะมันเจ็บ ก็ค่อยเดิน
ทีนี้วิ่งตามมันหน่อย
สับ
นะหามุมก่อนสวย
มันอ้อมมาส่องอะไรก็ไม่รู้อาจจะสั่ง tactical ระวังด้วย
โอ้โหวิ่งมาเจอ M249 อีก MVN เลย
mark หน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมจะยิง มันซุ่มอยู่ในป่าใช่ไหม
นอนรอรู้
มันแผ่มาล้อมเราแล้วนะเมื่อกี้
ใช่ คุณโน้ตระวังตรงเซานะ
เนี่ยโดนละ
มีใครอยู่ตรงยอดเขาไหม
เซา
เพื่อนเรา
เรียวเฟีย
เซาเวสมี249
จีละเห็น MG ละเห็น MG ละเออวะ
บนเนินเขาเลยบนเนินเขา245เห็นลูกกระสุนวิ่งเป็นเส้นเลย
ไม่เห็นไม่มีมุม
MG3 แม่งใช้ พอยไฟไม่ตั้งไอ้นี่
ตาย
สวย ระวังมีเพื่อน
ไม่รู้ตัวเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่ายิงหัวไปแล้ว
มาอีกแล้วยังไม่ใช่ น่าจะมี2 squad
เลยไปทางขวานิดนึงอ่ะ
จิบะ
ของ MG
จิบะขอจิบะคนหนึ่งจิบะเป็น marksman ใช่ปะไปเคลียร์ HAB หลังหน่อยวิ่งไปเคลียร์ HAB หลังเลย
HAB ไหน
HAB หลังเราโอรันข้างหลังอ่ะ
ครับ
หลัง
โอ้อ้อมไป
ทีนี้ตามมา
ตามอยู่ครับ
โอ้ไม่พอว่ะของเอ้าใครเอาของกูไปทำอะไรผมวะอ๋อทำที่ air station
อ๋อเพื่อน
สร้าง repair
นู่นเอารถขึ้นไปปล้นจากอันนู้นลงมา
ผมเจ็บวิ่งเร็วไม่ได้
อ๋อ มี อันนี้เคลียร์แล้วนี่ว่า
ผมอาจจะไปไม่ทันนะคุณโน้ตดูทรงแล้ว
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยไม่ต้องทันวิ่งไปกันมันเฉยไปสะกิดมันอะ
ได้ได้ได้
โอ้ย
มันวิ่งอ้อมไปลายเดิมเต็มลายเดิมเต็มเลย
จริงเสียงมาใกล้ๆแล้ว
เนี่ยเต็มเลย
เดี๋ยวมันจะขุดมอไอ้เนี่ยนะ ไอ้ขุดอะไรนะโทรขึ้นอีกแล้ว
ไปละไปละวิทยุไปละ
มันผิดวิทยุก็ของไปหมดแล้ว
คุณโน้ตจาก
ไม่เป็นไรไป
มันจะขุดโทรขึ้นอีกรอบแล้วนะขุดแล้วขุดแล้ว
หมู่เราอะ
ถ้าให้ผมเด
แต่ว่าศพอเดียว
เรา
า
เฟียไปเลย
ไปตีตรงชาลีก่อนดิ
ถ้าให้ผมเดาอ่ะน่าจะอยู่ตรงบาโวไอเรดิโอกับแฮปมันอ่ะ
เดี๋ยวปล่อยให้ชิบะไปดูข้างหลังพอแล้วนอกนั้นทีมเราเข้าตีชาลีที่คุณเลยตามคุณเลยไปเลย
ไม่งั้นมันบุกมาจากทางนั้นนะ
มันบุกมาเยอะมากอะตรงชาลีอะ
งั้นดันไปชาลีไหมคุณโนต
ฮะ
งั้นเราขึ้นไปชาลีเลยไหม
ดับเลย ผมมาอยู่ตรงแฮปผมใช้โดรนไงต้องมาอยู่ตรงแฮป
มันขุดโทรขึ้นมาแล้วนะ ตรงศพอเดียวเฟียเลยอะที่ตายอะตรงมาร์คโทเลย
ไกลซะด้วย
ขาขึ้นแล้วนะขาโทน่ะรอสอยเลย
ไม่มีมุมไม่มีมุม
ไม่
เดี๋ยวก่อนนะล่าสุดเรดิโออยู่ไหนอะ ไม่เจอ
โอเค
อ่ะขึ้นละโทขึ้นละ
โอ้ยโอ้
โอเคผมอยู่
ใกล้ๆผมเลย
โอเคได้ยินเสียงใกล้ๆเลย คุณเลยระวังนะ
ใกล้ๆผม ศพผมเลยเมื่อกี้มันยิงประชิดเลย
ผมไม่เห็นขาโทอ่ะ
มาร์คให้
นั่นแหละเออตรงชาลีเบ๊ะเต๊ะเลยอะ
ขึ้นแล้วขึ้นโท
เราสองเราสอง
โอเคเห็น
ดาว
ตรงที่ยิงคนด่าไอ้นี่เราสองเรา
โอเคเห็นแล้วกี่เมตร
ไม่รู้ ได้สัก200
เดี๋ยวดูนะ
ผม
ปอต่อบาร้อยประมาณ300อ่ะถ้า200-300อ่ะถ้าผมมองนะ
นิ่งๆดิ
ไม่ถึงไม่ถึง200 200
เพื่อนจะเพื่อนไม่เจอ
นั่นแหละ
อืม
น่าจะหนีไปแล้ว
ฮิตปะโดนปะ
เหมือนจะโดนพื้นข้างหน้าดัน
โอ้
ดัน
ใช้ลูกยิงคนยิงได้ปะ
ยิงมาจากขวา ไม่ได้มันไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
ได้ใช้แฟลชใช้แฟลชได้
เชี่ยชิบหายละ
โดนมันจะ
มอต้าลงหัว
ทำได้ถ้ายิงคนนะ คุณโน้ตเอา UAV ไปส่องตรงชาลีอะ
เดี๋ยวผมกำลังส่องอยู่
ไม่ก็ตรง
ผมจะส่องแล้ว
มี movement มี
บาโวก็ได้
movement ทางซ้ายของโท
ผมโดนยิงมาจากทางฟากขวา
ใช่ใช่ขวาเมื่อกี้ที่ผมบอกไงมันมีคนประชิดผมแล้วตาย
โอเค
ไม่เจอเลยวะตรงเนี้ย
เจ็บด้วยนะแม่ง โอ้ MG ข้างๆโทเลย
คุณโน้ตผมถอยจากตรงนี้ไป support เพื่อนนะ
มุมมันได้เปรียบกว่า
เออ
ไหน
เออคุณทีทีเอาไป
วะ
ครับ มุมมันโคตรได้เปรียบเลย
ดันเข้ามาหาผมไม่ได้
วะ
เดี๋ยวผมยิงโทรแล้วกัน
ไม่เจอจริง คุณโน้ตคุณเรนผมถอยกลับไป support แล้วนะ
มาเลยมาเลยถอยมาเลยถ้าไม่เจอก็ถอยมาเลย
เดี๋ยวจะอ้อมไปบาโวแล้วมาช่วยสองยิง
marksman
โดนเต็มๆโทแตกโทแตก
สวยโดน
สวย
สวยสวย
อันนี้พี่ขอ สวย
ผมถึงแนวกระสอบ
มีคนวิ่งมา ทางเวส285คุณไต่แนวเขามาเรื่อย
ระวัง MG ด้วย
ไม่มั่นใจนะดูกูมาป่ะเดี๋ยวเชิญเขา
มักโอ้ยมักแม่นเหรอวะ
เดี๋ยววะขอดูเลยดิ
เข้า cover
ถ้าจะให้ถอยไปเคียวทางลาสก้าต้องไป squad หนึ่งเลยนะ
ใช่เขาตีเข้ามาเยอะอยู่
น่าจะมี HAB มัน
ดักตัววิ่งไปตรง mark Charlie ก็ได้ครับมันน่าจะมี HAB
HAB มันน่าจะอยู่ตรงแถว บาโวไม่ก็ตรงที่เป็น mark HAB อะคุณเล่น ตำแหน่งคลาสสิก
ผมเคยส่องไปแล้วแต่มันไม่เห็นแต่คิดว่าน่าจะมีแหละ
แถวนี้แหละแถวนี้แหละ
เอา ลอง mark ไอ้ตำแหน่งสร้าง HAB ตรงจุดบาโว
mark วงเหลือง
ใช่ใช่
คุณนนท์ mark วงเหลืองตรงบาโวให้หน่อย
ว่าไงนะ
mark วงเหลืองตรงบาโวให้หน่อย
วงเหลืองตรงบาโว บาโวอยู่ไหนวะเนี่ยบาโวอยู่ไหน
mark อะ
เลย mark ของ squad lead ไปอีกอะ
ตรงเนี้ย
อะไร
นั่น
ตรงแค่นี้
มี3คนวิ่งไต่เชิงเขามาทาง west
วงเหลืองวงเหลือง
mark วงเหลือง
3 คนวิ่งไต่เชิงเขามาทาง west
ผมมองไม่เห็น เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
3คนนะมี3คน
บอกหมู
เวทตรงพุ่มไม้
ขึ้นไปอีก ตับไป
บวก50บวก50
ชุดยิงอยู่ไหนวะ
cover นะผม cover
ที่ดีมองตรงไหนวะผมมองไม่เห็นเลยวะ
เวทตรงไม้ตรงพุ่มไม้ เนี่ยที่ผมยิงไป
คนนึงอะใครวะ ข้างหลังอะข้างหลังเลยชิดคนแล้วคนนึงไอ้คนเลเตอร์ข้างหน้า
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมช่วยยิงได้
มีกี่ตัว
เห็นตัวเดียววิ่งขึ้นไปนะขึ้นชิดๆเลย
เห็น
มี HAB ตรงไหนอีกวะทำไมผมไม่เห็นที่อะไรเลยวะเนี่ย
ผมจะเห็นสองตัว
mortar ลงแล้ว mortar ลงแล้ว มีตัววิ่งลงเนินเขามาตัวหนึ่งตรง south west
โอ้ mortar
มอง
ถ้าคุณเลนนี่หว่า
โอ้ย mortar แม่ง ยิงกันเองไอ้เหี้ยเอ้ยกำลังยิงกันอยู่เลย
ลงมาเลย
บูอีกแล้ว
ทีเงี้ยแม่นจังเลยชิบหาย ตั้งนานไม่ยิงพอจะยิงศัตรูแม่งยิงใส่หน้าสัตว์ยิงไม่ได้สักตัว
เหมือนมันจะตั้งป้อมขึ้นปะ
โอเคเจ HAB มาละเจ HAB มาละเห็น HAB มาละ
ตรงไหนตรงไหน
ไม่เป็นไรไม่ต้อง
มันอยู่หลังเนี่ยเดินหลังเขาไปเจอเลย
มาได้ไหมคุณนนท์
ไอดิเฟียระวังตรง266
266โอเคครับ
มันไง275แล้วตอนนี้ ดาวยัง
ดาวสองดาวสอง
สวย
โน้ตแฮปอยู่ไหน
มาร์คชาลีมีนะผม mark Charlie มีเหลืออีกตัวหนึ่ง
โอเคฮอใครอะตรง204อะ
เฮ้ยประชิดประชิด มันเข้าไปใน
เหี้ย
แล้ว
มันยิงเรวีเหรอ
ตายตาย
แฮปในแฮปในแฮปเข้ามาในแฮปแล้วโอ้ยเค
ตายแล้วตายแล้ว
เอาแฮปแล้วเหรอ เคลียร์ยังเคลียร์ยัง
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว แต่จะมีอีก
อ้อมมา
โน้ตแฮปมันอยู่ไหนนะขออีกรอบ
มุมมาผมอะอยู่มุมมาผม
รับทราบรับทราบ
โอ้ยนอน นอนทับศพสกอตอยู่กูชุบไม่ได้ไอเวน
ไหนวะ
กูอ้อมหลังมึงมาได้แล้ว เฮ้ย โมเมนต์เยอะมาก
บอก
ปาโวกำลังดันเข้าไป
ลิกาโตครับ
เวน
ริว ไหนวะ
Squad 4โดน mortar ไฟเบส mortar โดนฐาน
อ้าว แบ่งทีมไปฝั่งนู้นด้วยนี่หว่า
เร็ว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  เร็วรีบหมุน
เจอ mortar มาแล้วเจอ mortar มาแล้ว
กลายเป็นว่าอเมริกาแม่งแบบ
มีคนชิด
ฮะมีคนชิดเหรอ
มีคนชิดแฮป
โอเคโอเคโอเค
เย้ยออกมาแฮปมันโดน
อุ้ยกูตายอีกแล้ว
กำ ลังไปเสริมกำลังไปเสริม
มันไม่สนธงเลย
ตรงบาโวผมยิงไปตัวละ
โอ้ยเหยียบศพผมอยู่ในแฮป
ผมรอให้ mortar มันอีกรอบ
ในแถบนะมีแถบนี้เหรอ
ทำไมเราถึงไม่ดันกลับขึ้นไปสักทีนะตรงนั้น
ดันแล้วก็เล่นดันแล้วนะดันธงแล้วนะ
ไม่เห็นเลยวะอยู่ตรงไหนวะ
เหยียบศพผมอยู่เหรอ มันอยู่ในแฮปมั้ย
เนี่ยแหบเลยเนี่ยแหบเลย
เหยียบศพผมอยู่เลย
เฮ้ยใครมาตามกูมาเนี่ย
ยัดระเบิดเข้าไปในแฮป
อย่านะ อย่านะคนที่ตามกูอย่านะ
มีเพื่อนดิ มีเพื่อนชิดดิผมยัดระเบิดไปตายแน่เลยเพื่อน
มีเพื่อนเกิดมาตายมีเพื่อนเกิดมาตายมันเป็นแม็กอยู่
เพื่อนเกิดเพื่อนเกิด
สวยยึดได้แล้ว
ไปแล้วนะตายแล้วนะ
มันตายแล้วมันตายแล้ว
เข้าไปเช็คอีกที เดี๋ยวไป recheck
ตู้รถครับเคลียร์หน่อยครับ ถ้าอยู่ยอดเขา
เพื่อนอย่านะอย่าเปิดจุดนะขอร้อง
เคลียร์ยังเคลียร์ยัง HAB เคลียร์ยัง
นั่นเพื่อนเหรอ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เดี๋ยวแล้วเพื่อนอยู่
โอเค
ผมชุบคุณโน้ตได้ไหมคุณโน้ต keep up ยัง
ไม่
ยังไม่เคลียร์อ้าวเพื่อนยิงเหรอ
ยังเหรอ
เอาเพื่อน
โอ้เลย
ฮัลโหล
เพื่อนยิงนี่ว่า เออยิงทำไม
มันยังไม่รู้เลยผม
sorry ฮะ
ชุบหมอก่อนก็ได้ครับ
ยิงไปแล้ว
ไม่มีเพื่อนอยู่ตรง
โอ้เพื่อนยิง
เออ
ออบมัน
เห็นละ
ผมกำลังเคลื่อนเข้าไปหามัน ไปตั้ง
ไม่เคยได้เลือดเต็มเลยวิ่งเข้าไปเนี่ย
เรียบร้อย
เฮ้ยโดนยึดอยู่กลับไปช่วยก่อน
ให้ผมยิง
เชี่ย
mortar มันเลยไหม
เอาเลย
รับทราบ
บ้าบอยิงเพื่อน โคตรปอบ
เรากำลังโดนยึดอยู่กลับไปช่วย
เล่นสเปซสปากันเก่งเลย
ยังไงเราน่าจะได้ก่อน
ชุด Middle East มันเหมือนอเมริกา
มันไม่ยึดอ่ะ
ไม่ตอน
หมอฮิวหน่อย
เราเล่นเป็นแบบแผนแต่เขาแต่ฝั่งนู้นแม่งเล่นกลายเป็นของโจร
โดนยิงมาโดนยิงมา
คนยิงมา
มีคนยิงมามีคนยิงมาผมไม่เห็นเลย
ล่วงแล้วไอตัวที่ยิง
หมอหน่อยขอหมอหน่อย
ทำไมกูยิงมอต้าไม่ตายวะ
แม่ง ทีมวัตตาฟ้า
มันยังอยู่วะ
โอ้ยเชียตกใจหมด
ตรงนู้นไม่ได้ตรงนู้นเรายึดไม่ได้อะ
มาร์คชาลีมาร์คชาลี สองตัวเลย แม่งเอ้ยยิงไม่ตาย
โอเคผมเอาลูกยิงคนยิงเลย
ดันเข้าไปดันเข้าไป มาไม่เยอะหรอกมันแย่มา
ไอ้ตรงตึกบ้านมาร์คชาลีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่มีสองตัวคานอยู่
ชั้นไหน
ชั้นล่างสุด
โอเค
หน้าตึก
ชั้นสอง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 
ดันเข้ามา
โอ้ชั้นสองดาว
อีกตัว
ยัง
นึง
โอ๊ย
ใครยิงว่ากระสุนได้
เอาบนดาวหมดไหม
ผมจะ retake ตึก
อีกปะ
ไอ้พวกฝั่งนู้น
ซ้ำผมซ้ำเลยนะ ระวังหลังนะระวังหลังนะหลังเคลียร์นะ
ยิงมาจากทาง north east
ทำไมมันผ่านแนวแม่น้ำนั้นมาได้วะ
ก็ไอ้ squad 4โดนตีอะ
มัน smoke มัน smoke มัน smoke ซ้ำไปเลยผมว่ามันน่าจะมีอีก
เห็นแล้ว มาร์คชาลี
เลย
สองตัว สามตัว
เป็นอะไรทำไมมันยิงไม่ออก
เป็นอะไร
ตายตัวนั้นตายตัวนั้นตาย
มีหลังเขาอีกตัวนึง
พุ่มไม้
ออนเทเซอร์
เจอวิดีโอเจอวิดีโอ
ขอทราบระยะ
คุณเลยคุณเลยคุณเลยชิบะไม่มีอะไรช่วยแล้ว
คุณเลสเตอร์หลังตรงศพหลังทิศศพอเดเฟียหลัง
บอด squad หนึ่งหน่อยวิดีโอผม
เหมือนหลังเข้าแหบนะแหบหลังเข้าปะ
เจอแต่ศพควยไอ้ตู่เนี่ย
ตายหาแล้วเพื่อนไม่อยู่กูถอนเลยกูรีบถอนเลยว่ะ
ไม่ เดี๋ยวก่อน
เอดิเฟียตายตรงไหนอะ
ใช่ผมโดนข้างหลังอะจากข้างหลังผมลองชุบเพื่อนอะ เดี๋ยวทิศ เซาเวสอะประมาณเซาเวสที่ผมโดน
โดน
จาก
ยิงจากไหนวะ
ใช่ข้างหลัง
ผมอะ
โอเคเดี๋ยวไปเก็บไปรีสุดก่อนกระสุนหมด MG3 แม่งยิงรูดเดียวแม่ง หายหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราวิ่งไปหาเพื่อนนะคนไม่กินหวาน
ครับ
โอ้ยโอ้ยเชี่ย
ไหนวะ
ตรงชาลียังอยู่ยัง
ทักษะ
เฮ้ย
มองน็อตมองน็อต
เฮ้ยใจเย็น
โทษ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 ผมโทษไม่ได้มองชื่อเมื่อกี้
เอา
ตรงผมไอ้เหี้ยปืนแม่งลั่นสู้มันไม่ได้
โทษโทษ
โอเคโอเคตรงคุณโน้ตมองเลยใช่ไหม
ผมเอง เห็นมันยิงสวนมานึกว่าศัตรูวิ่งสวน
ใช่ใช่ตรงคุณโน้ตหนึ่งคน กำลังวิ่งขึ้น เซา
ตรงชาลีเคลียร์ยังอะตรง mark ชาลีเคลียร์ยัง
ไม่ทราบไม่ทราบ
เห็นตบแล้วแต่ยังไม่เห็นตัว
ใครชาลีอ่ะ
ผมเห็นศพคุณโน้ตนะแต่ผมยังไม่เห็น
คุณเลนมอง มีตัวหนึ่ง
เฮ้ยเจอแล้วโอ้
นั่นแหละ
หน้าผมเลย
วิ่งผ่านไป
ตรงผมเนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยประชิดเลยแทบจะต่อยกันได้อยู่แล้วเมื่อกี้
ไอ้พวกเวรพวกนี้แม่งชอบอยู่ในพุ่มไม้
เออเป็นงูเนี่ยพวกงูพิษ
ป่ากินคน
เรียนแค่ชั่วโมงเดียวไปเปิด Discord อื่นแล้วก็ไปสอน
อยู่นี่บาโบบาโบ วิ่งลงใต้ไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
สองตัวนะสองตัว
ใช่ไปเลยลูกู
ใช่เห็นแล้ว
GL GL ได้ยินเสียง
4 2 8
เหมือนจะเป็น GL
บาโบผมคิดอยู่
เห็นแล้ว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 ตรงเสาแม่งต้นไม้บัง
โอ้ยเดี๋ยววิ่งตามไป
ดึงผมหน่อยดึงผมหน่อยคนนึง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่เคลียร์ว่ะ เอ้ยผมเห็นมันวิ่งไปแล้วมันหายไปไหนวะ
โอ้ยร้อนว่ะเปิดแอร์ครับ
ระวังระวังระวังตรงเซาเวสนะระวังตรงเซาเวส
มันลงเซาไปเรื่อยๆเลย
ใช่ใช่ใช่ผม
เฮ้ลูกูมาแล้วไปสกอต
ผมเอากระเป๋าให้ผมมีกระเป๋า เอากระเป๋าให้
ไหนวะมันเดินไปไหนอะ
ลงเซายาวๆผมไม่เห็น
นี่ผมต้องไปตรงไหนครับ
มุดป่าไป
ลูกูหาเขาสักเขาที่เขา mark สร้าง HAB อะถามเขาเลยเขาเดี๋ยวนึงนะ หรือว่าได้อยากได้อันน่ะตรง mark 6อะ นั่นก็ได้ที่เขา mark
เรียบร้อย
หาไม่เจอ
นี่เอาใครเอากระเป๋ามาตรงผมเลยใครเอากระเป๋าบ้าง
ไปยึดแนวข้างผมไว้
Observe อยู่ไม่เจอศัตรูนะเห็นมันวิ่งมาแล้วมันหายไปเลย อ้าวอ้าว
ไม่ทำหายเลย
ชนะครับ GG